สวัสดีค่ะ สาวหนองบัวแดงพาเที่ยวนะคะ จะมาดูของเก่านะคะ ที่เก็บไว้ที่หอแก้วมุกดาหารนะคะ ชั้นแรกค่ะ นี่จะเป็นเครื่องพิมพ์ดีดสมัยโบราณนะคะ เครื่องสื่อสารสมัยโบราณ <laughs> โอ้ยไม่รู้กี่ปีมาแล้วนะคะ ขึ้นสนิมหมดแหละ อันนี้เครื่องชั่ง เครื่องชั่งสมัยโบราณนะคะ เก็บไว้เยอะเลยนะคะ แล้วก็มีแบบยาวด้วยนะคะ อ๋อ มีให้ดูเยอะเลยนะคะ อันนี้นะคะ เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลย์ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีในวันที่ 9 มิถุนายน 2539 นะคะ นายสาโรจน์ คัชมาศนะคะ ผู้ว่าราชการมุกดาหารร่วมกับพระสงฆ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัด สมาชิกสภาจังหวัด สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ พ่อค้าประชาชนจังหวัดมุกดาหารนะคะ จัดสร้างหอแก้วมุกดาหารสูง 65 เมตร เพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสดังกล่าวนะคะ ซึ่งภายในหอแก้วมุกดาหารชั้นบนและอาคารชั้นล่างได้ประดิษฐานพระพุทธนวมิ่งมงคลมุกดาหาร หน้าตักกว้าง 20 นิ้ว ให้ประชาชนกราบไหว้สักการะบูชานะคะ นี่เป็นที่มาที่ไปของตึกแก้วมุกดาหารนะคะ ก็จะมีพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ คนครองราชย์นะคะ ประชาชนห้าร้อย อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายของโบราณนะคะ อันนี้จะเป็นดาบ ดาบสมัยโบราณนะคะ เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนะคะ หอก อันนี้เป็นหอกนะคะ หอกโบราณ อันนี้เป็นดาบสองมือ ดาบสองมือ อันนี้เป็นกระบี่กระบองนะคะ กระบี่กระบอง สิ่งทอสมัยโบราณนะคะทำเสื้อผ้าต้องทำจากสิ่งนี้เท่านั้นนะคะ สมัยก่อน อันนี้อะไรคะเนี่ย อ๋อที่ตีฝ้ายนะคะ ที่ตีฝ้ายให้ เนื้อละเอียดเพื่อจะปั่นมาเป็นเส้นนะคะ เพื่อจะปั่นมาเป็นเส้นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่หมุนฝ้าย อ๋อหมุนฝ้ายนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ที่ใส่คอวัวคอควายนะคะ ให้มีเสียงดังเวลามีขโมย มา ขโมยจะได้รู้ ได้ยินเสียงนะคะ เครื่องมือใช้ชีวิตประจำวัน โอ้ อันนี้คนอีสานเอาไว้ พอนึ่งข้าวเสร็จมันร้อนใช่ไหมคะ ก็จะเทใส่ตรงเนี้ย แล้วก็เอาไม้มาคนคนคนให้ ไอน้ำมันระเหย มันจะได้ไม่เป็นเมือกนะคะ อันนี้ใส่หาปลา เครื่องมือจักสาน โอ้มีเยอะแยะเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ คนที่ผ่านจังหวัดมุกดาหารก็แวะเข้ามาชมได้นะคะ มีที่ให้ชมเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็ประชาชนไม่มากนะคะนักท่องเที่ยวไม่มากทำให้เราไม่วุ่นวายนะคะ มาแบบสบายๆนะคะ ไหโบราณนะคะ ไหโบราณ สมัยโบราณนะคะ หม้อนึ่งข้าวสมัยโบราณ น้ำเต้าใส่น้ำ โอ่งนะคะเนี่ย โอ่งน้ำ โอ่งน้ำสมัยโบราณ อันนี้ที่ตำข้าว อันนี้ที่ปั่นข้าวกับกากข้าวแยกออกจากกันสมัยโบราณใช้มือนะคะ นี่ค่ะ การสู้รบสมัยก่อนใช้ทำแบบนี้นะคะ เรียกหอกใช่ไหมคะ หอก โล่ไม้โบราณ อันนี้เป็นโล่ โล่ป้องกันตัวเองนะคะ โล่ไม้สมัยโบราณ อันนี้ก็เป็นโล่ไม้สมัยโบราณ มีรูปร่างแปลกๆนะคะ แล้วก็แกะสลักนะคะ ก็จะมีรูปร่างแปลกๆ แกะสลัก ก็แล้วแต่ใครจะชอบนะคะ แกะสลักของใครของมัน ลวดลายเป็นแบบนี้นะคะ มีปุ่ม ปุ่มตรงนี้ใช้หินนะคะ รับไว้สำหรับลับมีดข้าศึกโบราณ ข้าศึกนะคะ ขอเชิญนวดฝ่าเท้า อ๋อ เดินบนหิน นวดฝ่าเท้าบนหินนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างหินนะคะ หินที่มีอายุมากแล้วก็จะแปรสภาพแบบนี้นะคะ ตกผลึก เป็นล้านๆปีนะคะ เป็นล้านๆปีนะคะ ไม้กลายเป็นหิน ใช้เวลาเป็นไม่รู้กี่ร้อยๆล้านปีนะคะ ไม้ถึงจะกลายเป็นหินได้ ไม้กลายเป็นหินนะคะ อธิษฐานจิตลูบฆ้องเสี่ยงทายบุญบารมี อ๋อ อธิษฐานจิตลูบฆ้องเสี่ยงทายบารมี อ่ะ ลูบ เดี๋ยวขอลูบก่อนนะคะ ขอให้ลูกโชคดี อยู่เย็นเป็นสุข อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเลย สาธุ หนังสือธรรมะเต็มตู้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ขาวนะคะ หลวงปู่ขาว หลวงปู่มหาบัว หลวงปู่หลุย หลวงปู่มั่น โอ้ อยู่ครบเลยค่ะ พระเกจิทั้งนั้นเลยนะคะ พระอรหันต์ พระอรหันต์ อันนี้จะเป็นเครื่องดนตรีสมัยก่อนนะคะ สมัยนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะ แคน ซออู้ โหวด กลองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกลูกข่าง หนังสติ๊ก ปังโป๊ะ หมากเก็บ <laughs> ของโบราณทั้งนั้นเลยค่ะ ฆ้อง พังสวด พังสวด นี่เลยค่ะ หนังจระเข้ นี่เราทำแบบนี้นะคะ เอาไปทำเป็นกระเป๋า เข็มขัดรองเท้า จระเข้สตาฟไว้ มีนายพรานหนึ่งคนได้ข้ามฟากมาทางฝั่งขวาแม่น้ำโขงนะคะ และได้พบต้นตาลเจ็ดยอดอยู่ริมฝั่งโขง จึงกลับไปรายงานให้เจ้าจันทกินรีทราบ เมื่อเจ้าจันทกินรีตรวจสอบแล้วเห็นว่าคงเป็นเมืองโบราณมาก่อน ประกอบกับทำเลที่อุดมสมบูรณ์ จึงได้ชักชวนกันอพยพจากบ้านหลวงโพนพิมมาตั้งเมืองขึ้นใหม่ทางฝั่งขวาแม่น้ำโขง ตรงปากห้วยบังมุด ปัจจุบันคือห้วยมุก อ๋อ ประวัตินะคะ ประวัติความเป็นมา นายพรานมาเจอก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่คือหอแก้วที่เราจะขึ้นไปดูนะคะ เราจะขึ้นไปดู นี่อะไรคะ กระดูกครีบปลาวาฬ โอ้ ปลาวาฬทำไมมันปรากฏอยู่ที่นี่คะเนี่ย นี่เป็นส่วนไหนของเต่าเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ ฟันกรามช้าง อ๋อ โอ้โห ฟันกรามช้างเหรอเนี่ย ฟันกรามช้าง อ๋อ ฟันกรามช้าง คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย